สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเสี่ยชัชสายเปย์พลิกบทบาทเล่นซีรีส์วายฉาย ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกหลังจากที่เสี่ยชัชสายเปย์หรือนายธนสิทธิ์อายุ ห้าสิบเก้า ปีตกเป็นข่าวดังหลังก่อเหตุกระโดดเกาะรถเก๋งของอดีตแฟนสาวในพื้นที่ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรโดยเสี่ยชัชเผยว่าฝ่ายหญิงกำลังจะตีจากทั้งๆที่ตนเองทุ่มเทซื้อรถยนต์และช่วยส่งเสียเงินทองมาให้โดยตลอดแต่สุดท้ายต้องตัดสินใจยุติความสัมพันธ์จนทำให้เขากลายเป็นที่โด่งดังในชั่วข้ามคืนและล่าสุดชีวิตของเสี่ยชัชนั้นปังยิ่งกว่าเดิมเพราะบริษัทเรติน่าหนึ่งเก้าห้าจำกัดซึ่งกำลังลงทุนผลิตซีรีส์วายได้ประกาศดึงเสี่ยชัชสายเปย์มาร่วมงานในซีรีส์วายเรื่องสะพานปูนซึ่งจะทำการเวิร์กช็อปกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้โดยทางเพจของซีรีส์ได้โพสต์คลิปของเสี่ยชัชเพื่อเป็นการแจ้งข่าวเซอร์ไพรส์นี้ให้แฟนๆได้รอติดตามกันงานนี้รับประกันคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ